ฮะ ชิดขวาค่ะจักรยานมา ชิดขวาค่ะ ลูกพลัมลูกพลุน อะไรดูถนนไปค่ะข้ามเร็วๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้วันนี้อาจจะลมแรงหน่อยนะคะ วันนี้แม่เหมียวพาอลิซามาสระว่ายน้ำค่ะเลี้ยวขวาค่ะ เพราะว่าแม่เหมียวมาครั้งแรกนะคะมื้อนี้ให้อลิซาเป็นไกด์นะคะ โอเค so มื้อนี้อลิซาสิเป็นไกด์พาว่ายน้ำเด้อค่ะนัดกับ พี่สาวเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาให้อลิซาเป็นผู้พามาว่ายน้ำนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ ไปตรงจอดจักรยานตรงไหน ไปที่จอดจักรยานเลยตรงข้าง
ไม่ใช่ตรงยาง
ฮะ
ไม่ใช่ตรงยาง
เออพาหมีไป ตรงนี้ก็เป็น ที่หมองเด็กน้อยเล่นสเก็ตบอร์ดนะจ๊ะ
ไปตรงนี้ด้วย
อ่ะไปจะไปตรงไหนก็พาไป คุณตรงหน้าตึกเลยค่ะ โอ้ยรู้ทางเบาๆก็ได้ลูกเบาๆ อ่ะจอด จอดข้างในนี้ก็ได้หรือจอดตรงนี้อ่ะจอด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  ของหนูไม่ล็อกก็ได้
ทำไม
ไม่มีตัวล็อกไม่ได้เอามา หันมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้แม่เหมียวอยู่หน้าสระว่ายน้ำนะคะพี่น้องเดี๋ยวเสียอลิซาเป็นไก่นะคะเพราะว่าแม่เหมียวมาครั้งแรกค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะคะนี่ ข้างในกัน ตรงนี้เลยนะคะไปกันเลยจ้า ไม่เห็นเดี๋ยวพ้อกันอีกเทื่อตอนว่ายน้ำแล้วนะคะพี่น้องโอเคนะคะ ไป ของเมมี่ทำไมพลิกไม่ได้
ไม่รู้แล้วข้างหนูได้ หรือว่ามันเป็นเพราะมีสีแดงหรือเปล่า
เออเป็นที่มีสีแดงทำไมเขาขีด
ก็หนูว่ามันเป็นกระดาษสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ โอเคนะคะสำหรับ วันนี้เป็นไงลิชกี้
สนุก
ไหนบอกก่อนวันนี้เป็นไง
สนุก
สนุกมากไหมคะ โอเควันนี้มา โอเคค่ะพี่น้องคะการเข้าไปว่ายน้ำของแมวเหมียวกับอลิซานะคะแมวเหมียวมานี่เป็นครั้งแรกนะคะอลิซาเป็นผู้พามานะคะสอนวิธีเข้าวิธีออกวิธีเฮ็ดนะคะพี่น้องคะการใส่อันจ่ายไปทั้งหมด5ยูโร20เซนต์นะคะพี่น้องคะโอเคอยู่ค่ะว่ายน้ำ2ชั่วโมงตอนนี้
กำไร
เขาเปิดตั้งแต่9โมงจนถึง3ทุ่มค่ะพี่น้องคะเวลานี้ตอนนี้ก็ประมาณ2ทุ่มกว่าค่ะพี่น้องคะอีก เฮาว่ายน้ำ2ชั่วโมงโอเคนะคะ ค่ำแล้วจ้าพี่น้อง2ทุ่มกว่าแล้วจ้า
ปวดขา
ตอนนี้แมวเหมียวสีผ้าพี่ผ้าน้องไปเบิ่งอำเภอที่แมวเหมียวอยู่นะคะ ที่ว่าการอำเภอบอกเลยว่าสวยสวยเราก็จะออกไปถนนที่จะไปบ้านหยา อันนี้ คือ สวนสาธารณะหลังอำเภอนะคะ อำเภออยู่นี่สวยงามค่ะพี่น้องร่มรื่นสวยงามเดี๋ยวไปดูน้ำพุกัน เธอมาเธอเห็นน้ำพุไหม เพราะทุกครั้งมามันเป็นน้ำแข็งอ่ะ นี่หนูมายืนตรงนี้ อำเภอเวสโลค่ะพี่น้องค่ะ กางแขนด้วยยืนตรงนั้นแหละ
หนูก็ว่า
ยืนมายืนตรงนั้น
หนูว่าหนูจะว่าทำอะไรนี่
เอาหมุนหมุนหมุน โอ้ สวยสวย เอา <laughs> มาไปดูน้ำพุกัน ระวังระวัง น้ำพุสวยมาก เพิ่งมีงาน festival ผ่านที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะไปเดินเดินดูรอบๆไป สวยงามค่ะพี่น้อง อำเภอเวสโลจ้า
โอ้ฉันหนูเลือด
<laughs>
ไม่ใส่ชุดอื่นอ่ะ
ยืนบนปูนเดินบนปูนอย่างนี้จะทำวิดีโอ นี่สวยงามค่ะ สวยงาม อลังการงานสร้างค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ หนูมายืนให้หมีมีดิมาจับตรงนี้เห็นหมีมีไหม ระดับนี้นะหนูไปอยู่อีกฝั่งนึง มันจะได้ไม่เห็นหน้าผากเลี่ยม ดูกล้องด้วยว่าเห็นหมีมีไหม นี่เป็นอำเภอที่สวยงาม ฝั่งโน้นก็มีพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามอลังการงานสร้าง ไปกลับบ้านแล้วจ้าว่ายน้ำเรียบร้อยซับเจ็บหัว เปียกอยู่ค่ะพี่น้องจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องว่าสิพาไปเที่ยวไสนะคะ ไปเที่ยวกับแมวรอบหน้าบ่รู้ว่าสิไปโผล่อยู่ ประเทศใดนะคะ หรืออำเภอใดเมืองใดนะคะคอยลุ้นไปนำกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง vakantie ของลูกแล้วก็ holiday ของแมวเหมียวอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง จะพ้อกันบ๊ายบายจ้าอ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ๊ยโอ๊ย
พรุ่งนี้ปิดก่อนเลยไหม
อย่าเพิ่งพูด
แป๊บเดียว